ค่ะ จากนั้นนะคะพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สร้างแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา กลิ้งผ้านะคะ กลิ้งผ้า นี่ก็เป็นแบบนะคะ เป็นแบบชุดเดรสนะคะ ชุดเดรส ก็เป็นผ้าถุงชิ้นเดียวนะคะ ผ้าถุงชิ้นเดียว เป็นผ้าไหมนะคะ พอดีว่าผ้าไหมเนี่ยความยาวของเขาจะอยู่แค่เมตรกว่าๆมันก็เลยต้องได้ต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าไหมน้ำไหล ก็เลยได้ต่อช่วงนี้นิดนึงนะคะ ช่วงหน้าอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะต่อ ถ้าเราวางลายขวางนะคะ มันเป็นลายน้ำไหล ก็จะได้ลายไม่ตรงกันนะคะ ได้สีไม่ตรงกัน แต่ถ้าเป็นลายอื่นเราก็จะวางลายขวางได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มากลิ้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเย็บนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ กลิ้งตามรอยเรียบร้อย อันนี้เป็น pattern ชุดเดรสนะคะ ตัวนี้ pattern ของชุดเดรส pattern ชุดเดรสแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดก็เป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นผ้าชิ้นนอกเนาะ ผ้าไหมแท้ลายน้ำไหล แล้วก็นี้เป็นซับในนะคะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันนะคะ ว่าเย็บออกมาแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน เป็นไงคะ สวยไหมชุดนี้นะคะ ก็เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม น้ำไหลนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าที่ลูกค้าส่งมานะคะ ทำไมเราถึงวางลายลงนะคะ เพราะว่า ลายขวางก็สวย แต่เนื่องจากว่า เราจะได้ลายไม่เหมือนกันนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง พี่เอกก็เลยต้องตัดเป็นลายลงนะคะ เพราะว่า เราก็มาต่อช่วงนี้เอา ถ้าวางลายขวางแล้วก็จะสวยอีกแบบนึง แต่ลายลงก็ถูกแล้วนะคะ สวยละ นี่เลยนะคะ แขน ก็สวยมากเลยนะคะ ได้ผ้าเฉลียงนะคะ แขนตัวนี้ ได้ผ้าเฉลียง แล้วก็คอก็เป็นคอจีนตั้งแบบนี้นะคะ ซิปหลังนะคะ ตัวนี้ ใส่ซับในด้วยนะคะ ใส่ซับในด้วย ช่วงนี้เราจะต่อนิดนึงนะคะ เพราะว่า ความยาวของผ้าจะไม่ได้ เราต้องต่ออกนิดนึง อกข้างหน้าและข้างหลัง นะคะ เป็นทรง A นะคะ ทรง A แล้วก็ ตีชายกระโปรงให้ออกบานนิดนึงนะคะ ให้ออกบานกว่า A ปกตินิดนึง รวมๆแล้วก็สวยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ลายของเขาลายน้ำไหลนะคะ จะเป็น แบบว่าสีแต่ละสีของเขาเนี่ยนะคะ มันจะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ซับในด้วยนะคะพี่ก็จะ มันใช้แบบว่าผ้า จะได้ไม่ต้องพับหลายครั้งนะคะ ก็สอยแบบก้างปลา แล้วก็มีซับในนะคะผ้ากาวแล้วก็มีซับในอีกชั้นหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ ปลายก็ต้องการให้ออกบานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องการให้มัน ดูแบบว่าตัวยาวแล้วก็ปลาย ให้มันใส่แล้วดู สบายๆคลุมๆนิดนึงแบบเนี้ยนะคะ สวยมากเลย ดีเทลช่วงแขนกับช่วง บ่าเนี่ยนะคะ ช่วงต่อบ่าหน้าเนี่ย ก็ดูเก๋ดีนะคะ เก๋ดีแล้วก็ได้ตามนั้น เพราะว่าผ้ามันได้แบบนั้นนะคะมันก็จะเหมือนกับว่าวางลายลงมาแบบนี้นะคะ มันคือผ้าตัวเดียวนะคะ ผ้าชิ้นเดียวมันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะ อันนี้เป็นผ้าถุงชิ้นเดียว อกของลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 3334 นะคะ ชุดนี้ 3334 อกประมาณ 34 36 เนี่ยก็ตัดสไตล์นี้ได้นะคะสำหรับผ้า1ชิ้นนะคะ ผ้าไหมยาว2เมตร กว้างเมตรหนึ่งนะคะ แต่ถ้า อก 38 40 นี่ก็น่าจะไม่พอนะคะ เพราะว่า ก็น่าจะแบบว่าวางผ้าไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าตัดทรงนี้นอกจากทรงตรงนะคะ ทรงตรงก็จะ ทำให้ประหยัดผ้าอีกนิดนึงอะนะคะ ทรงตรง อันนี้เป็นทรงเอบานนะคะ บานหน่อยนึง ปลายบานนิดนึง นะคะ เขาก็เป็นผ้าลายมาอย่างนี้เลยนะคะ ลายน้ำไหล อุ๊ยสวยน่ารักดีนะคะ น่ารักดี ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้แบบนี้บ้างก็สอบถามพี่เอ๋ได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ